Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กันในเกมมือถือที่มีชื่อว่าคุยเซียนนะฮะท่านผู้ชมนะเป็นเกมแบบว่าแนวBattle Royale นะท่านผู้ชมนะ ไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเลยนะเปิดบน store ไทยไปที่เรียบร้อยนะครับมีในส่วนของ Android ก่อนนะจ๊ะคนดูนะโคตรตรึงโอเคนะครับท่านผู้ชมนะวันนี้เราจะมาเล่นเจ้าตัวเกมคุยเซียนกันเลยนะครับท่านผู้ชมนะเกมนี้ก็สนุกนะฮะแนว Battle Royale นะครับภาพสวยนะเป็นแบบเกมฟอร์มยักษ์ดังจากทาง PC นั่นเองโคตรึงเอาว่ะเอาว่ะไป let's go เฮ้ยโหเราสามารถแปลงร่างได้ด้วยว่ะคนดูโคตรโหดอ่ะแต่ผมตอนนี้ผมยังหาเก็บปืนไม่ได้เลยนะคนดูนะ <laughs> ไปว่ะเฮ้ยไปว่ะวู้โอ้ยมันยิงกันอยู่นั้นเลยยังไม่มีปืนเลยนะเราสามารถปรับมุมมองเกมได้ด้วยนะท่านผู้ชมนะนี่ปรับมุมมองเกมได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะปรับให้ดูนะ นี่ปรับให้ดูนะครับปุ่มบนนี่เห็นไหมเชดเอาว่าโคตรึง ถ่ายรูปสักหน่อยโนตรึงโนก็อต อีบอยไปครับ เฮ้ยมันมีคนอยู่แถวนี้มา เอาว่ะเราจะใช้มีดไปเราไปเหลานะฮะท่านผู้ชมนะ อุ้ยนั่นไง ว้าว ไปแล้วว่ะเพิ่มพลังบูทนะท่านผู้ชมนะ มาดิมาดิเอามีดไปเหลาตึงๆสักหน่อยละกัน ชัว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 โคตรโหดโคตรตรึงเก็บของมาดิครับน้อง เฮ้ย สวยสวยโอ้ได้ปืนมาแล้ว เอาว่ะเอาว่ะดูของก่อนนะครับคนดูนะตอนนี้ เอาว่ะโอ้โหโหเต็มเลยว่ะ มาดิ เฮ้ยโอ้โหมันยิงอยู่นี่นี่ดิ นี่ดิ อะไรล่ะน้อง สวยสวยแตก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  เย้เอาว่าตอนนี้ของผมเต็มตัวแล้วนะคุณดูนะโคตรึงเนี่ยไปหาเก็บของมันก่อนนะครับไม่รู้มันมีของอะไรเก็บไหมนี่ สลับของก่อนเลยสลับของก่อนเลย โอเคโอเคร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย นี่ผมต่อเมาส์คีย์บอร์ดมาเล่นนะฮะท่านผู้ชมนะวิธีการต่อเมาส์คีย์บอร์ดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเด้อคนดูเด้อ กดยา ultimate นะครับ สวย อ๋อ ไปใช้งานยาสักหน่อยนะครับคนดูนะ โคตรโหดโคตรตรึง เห็นแล้วปรับมุมมองให้ดูนะครับนี่เห็นไหมโอ้แรมอยู่นะเฮ้ยสูบบุหรี่ได้ป่ะ <laughs> ตัวเรามันสูบบุหรี่ได้ป่ะโคตรตรึงอ่ะคนดูดิ มาดิครับ แต่ภาพสวยอยู่นะคนดูเกมนี้ภาพสวยค่อนข้างสวยเลยนะฮะ เหมือนเล่นบนคอมเลยนะเนี่ย เอาว่ะเอาว่ะ รอนะครับรอลอยเด็กน้อยรอลอยเด็กน้อยแถวนี้ละกัน ที่ไหนกันนะน้อง เฮ้ยเปลี่ยนมุมมองได้นะคุณดูนะ โอ้ยแต่ภาพคือดีอ่ะดีจริงนะคนดูบอกเลย เอาว่ะเอาว่ะไปเลยดิเราลุย กระโดดสักหน่อยตึงๆนี่เฮ้ยกระโดดสูงจังวะเฮ้ยได้ยินเสียงคนอยู่แถวนี้ เสียงตรีนเสียงตรีนกลิ่นตรีนมาเลย ไปเลยเดี๋ยวเรา ใช้ skill หน่อยดิ ว้าว มาแล้วว่ะวิ่งเร็วๆแล้วว่ะวิ่งเร็วแล้วว่ะ โดดหยึงๆ มันไม่เห็นเราคนดู นี่เป็นไงล่ะลูดลูด โคตรโหดโคตรตรึงเฮ้ยมี snipe เฮ้ยมี scope ดีนะนี่ พี่เก็บมาเลยเก็บมาเลย สวยครับพี่สวยครับพี่ เอาว่ะเอาว่ะ มาดิมาดิลุยต่อเลยเลยครับ อีบอยหุ้ยมีระเบิดไดนาไมอะไรพวกนี้ด้วยนะคนดูนะ ภาพสวยภาพสวยถ่ายไว้เฉยเฮ้ย นี่ snipe หน่อยไหมล่ะน้อง snipe หน่อยไหมล่ะ วันนี้เรา snipe ปืนเราจัดเต็มอยู่นะคนดู แต่ก็อยู่ไหนกันหมดเว้ย ลิงก์ก่อนนะครับ โคโนดโคโนดไปลุย โอ้โดดโคตรสูงกันตัวเราอะทำไมมันโดดสูงจังวะ สูบซิก้าแล้วมีพลังนะฮะ <laughs> ของแท้ของแท้ ลิงก์ก่อนเลยมานั่งยองๆแถวนี้ก่อนนะครับ อยู่ไหนกันหมดเว้ยสุดหล่อหื Come on man แต่นี้ไม่มีคนเลยนะตอนนี้เหลือกันอยู่2คนนะครับนี่ เหลือน่าจะเป็นคนแหละผมว่านะตัวหนึ่ง โดดไปก่อนโดดไปก่อน ลำเป็นมีดแต่ชัวร์ที่จริงเกมนี้แบบว่าสามารถใส่ชุดได้เฮ้ยนั่นไงนั่นไงเหมือนเห็นแวบๆนี่เป็นไงล่ะโคตรตึงโคตรตึง ที่หนึ่งชิวๆเป็นสิวได้ไงนะคนดูนะโอเค exit to lobby ฮะเนี่ย มาว่ามาว่านี่ก็เป็นในส่วนของล็อบบี้นะครับหน้าสไตล์อะไรพวกนี้นะเราสามารถที่จะแต่งตัวละครได้นะครับเราอยากใส่ชุดอะไรลงไปนะท่านผู้ชมนะอันนี้แล้วแต่นะแล้วแต่ว่าใครจะแบบชอบแบบไหนนะแต่งไปได้หมดเลยนะครับนี่เห็นไหมใส่ทรงใส่หน้าอะไรพวกนี้นะ นี่แล้วก็มีในส่วนของการนำไอเทมลงไปใช้ได้นะครับใน map นะ แล้วก็ในส่วนของรีไซเคิลอะไรพวกนี้มี Battle Pass ด้วยนะให้เติมนะฮะท่านผู้ชม ใช้ได้นะครับในหลักๆก็จะมีในส่วนของอันนี้นะครับเป็น ซ้อมนะครับแล้วก็โซโล่แล้วก็ squad อะไรอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมนะ นี่กรูเอ้ยไอ้นี่มันโหมดใหม่ผมไม่เคยเห็นว่ะ ไฟยูคราวเอาว่ะเอาว่ะ เฮ้ยโหมดใหม่แน่นอนเลยนะอันเนี้ย มีละการโซโล่อะไรคนดูนะเดี๋ยวผมรับของก่อน reward ก่อนนะฮะ โอเค ได้อะไรมาวะเนี่ยเอาไปทำอะไรได้เนี่ย โอเค ตัวตรึง นี่นะฮะมีฮีโร่ให้ซื้อด้วยนะคนดูนะนี่แล้วแต่นะครับแล้วแต่คนชอบนะครับว่าอยากจะซื้อตัวไหนอะไรยังไงนะนี่เห็นไหม ซื้อได้นะครับใครอยากจะใช้ตัวไหนก็ซื้อไปได้เลยนะฮะ ผมจะเอาตัวนี้ลงมาเล่นเนาะนี่ถอดเสื้อตึงๆนายทหารโคตรตึงดูดิ item shop นี่สามารถซื้อ item shop พวกนี้ลงไปได้ด้วยนะ นี่ตัวละครนะฮะใช้ได้อยู่นะคนดู เอาว่ะ มา เกมเลยไป let's go ลุยครับ อูอาฮูฮ่าฮ่าอูอาดูลาลาฮูลาฮูลาลา ไปว่ะไปว่ะมันจะเป็นแบบว่าแนวทีมแบบBattle Royale จากฝั่งยุโรปนะซึ่งเกมนี้เคยเปิดในส่วนของ PC นะฮะท่านผู้ชมนะยังไงก็ลองไปเล่นกันได้นะท่านผู้ชมนะ สนุกสนุกคนดู ใช้งานได้ดีเลยแหละนะบอกเลยโคตรตรึง ไป เย้มาแล้วว่ามาแล้วว่าเห็นกันนะมวย เฮ้ยแต่ภาพสวยนะภาพสวยมากเลยนะผมบอกเลยคนดู เนี่ยสวยจริง เอาว่ะ ผมชอบว่ะแต่ทำไมวงมันบีบมันเล็กจังเลยวะ เดี๋ยวเราคนดู ทีนี้เพิ่มปุ่มนะครับนิดหน่อยวิธีการเพิ่มปุ่มอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะใครอยากทำแบบผมนะครับไปทำได้นะฮะ เออมันมีตัวอะไรอยู่ข้างบนหรือเปล่าวะ เราเดินไปดูกันนะฮะท่านผู้ชมนะ เอ๊ะบอยมันใช้มีดกำลังเหลากันเลยนะเนี่ย วงไม่รู้จะบีบไปตรงไหนนะ ไม่น่าจะมีนะแถวนี้ผมว่าไปแต่ผมไปข้างล่างดีกว่านะครับ เอาว่าเอาว่า เฮ้ยมีของตัวนี้มีของเชด อะไรอ่ะเอ้ยโมริสันคนดู เอาว่าปืนตรึงนะเนี่ย เฮ้ย สงสัยต้องได้เหยื่อสักตัวแล้วนะดูทรงแล้วเนี่ย ไม่ใช่โมริสันโมซิน เฮ้ยเอา เฮ้ยไม่มีกระสุนเหรอปืน อ๋อปืนไม่มีกระสุนเฉยเลยมาดิมีดเหล่านะบอกก่อน ขอบคุณที่มาแจกของกิจกรรมแจกของ รวย <laughs> ตาย โอ้ยได้อีโต้มาว่ะเอาดิ เฮ้ยเอาว่ากิจกรรมแจกของโคตรโหด ผมลืมโหลดกระสุนนี่ว่าเมื่อกี้นี้แป๊บนึง ลืมเอาปุ่มโหลดกระสุนมา นี่ปุ่มโหลดกระสุนอยู่นี้โอเค เอาปุ่ม R เดี๋ยว โอเคใส่ปุ่มโหลดกระสุนมาแล้วนะสวยเก็บของหมดหรือยัง easy ลำยาก่อนเลยนะฮะคนดู โอ้ใส่สโคปดาเตรียมตัวเจอเลยน้อง ไหน <laughs> easy เฮ้ยนี่มาแล้ว นี่เลยครับ เจ็บแน่นอนน้องโคตรโหดโคตรตรึง เอ้บอย อันนี้พี่เล่นบนมือถือ Lenovo Legion Duel 2นะคนดูนะ เย็นๆโหดๆตึงๆนะคนดู บอกเลยว่าเย็นจริงนะเย็นจัดประหยัดจริงดูดิดูความร้อนเครื่องผม37องศาเองคนดู เฮ้ยเอาไปดันใช้ skill วิกชิบหายแล้วไปเก็บของซะหน่อยแม่งเอ้ยเผยใช้ skill ทอเทพเจ้าสายฟ้าเมื่อกี้นี้ เฮ้ย อ้าว นี่เด็ครับ Sniper Warrior Sniper Warrior เด็ครับโคตรโหดโคตรตรึง อย่านะน้องเดี๋ยวร้องนะจ๊ะบอกก่อน เฮ้ boy เฮ้ยใช้ได้นะคนดูเกมนี้ผมชอบเลยว่ะ พอต่อมาอ้าวโอ้โดนยิงไม่เงยกำลังโม้เลย โอ้เจอคนยิงนะมุมนั้นโอ้แย่อยู่ <laughs> กำลังโม้เลยนะ อะไรวะ ลงไปใหม่ดี โอ้ยไม่ไหวเลยนะคนดูอย่างเงี้ยโดนหลอยตูดหลอยหลังเนี่ย ไม่ตรึงเลย เอ้ย มาว่าคนดู ไป let's go ตุยของแถวนี้ก่อนนะฮะท่านผู้ชมนะ เก็บของมาครับเฮ้ยไอ้แม่งระเบิด เฮ้เฮ้เฮ้ ไป ต่อฮะ อันนี้ปรับตั้งปุ่มอะไรใหม่นิดๆหน่อยๆนะครับ เปิดประตูหน่อยละกันร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย สวยครับพี่ ทีนี้อะไรอะของอะไรไม่น่าใช้ เอ้ยได้ปืนมาว่ะ สวยสวย ลืมเอาปุ่มปืนขึ้นมาแป๊บนึงปุ่มปืนมันต้องเป็นปุ่ม3อะไรหลายๆอย่างในนี้อาจจะยังไม่ลงตัวนะคนดูผมขออภัยด้วยนะครับ ไปปุ่ม4ปุ่ม4สลับกันสลับกัน โอเค ไป ใส่พกก่อนเลยครับไปยิงมันเลยดิครับอยู่ไหนนะเมื่อกี้นี้ อุ้ย อยู่มุมนู้นแป๊บนึงคนดูผมมานี่มีของอยู่ โอเค อุ้ยได้อยู่ตึงตึง ตึงเปรี้ยตึงเปรี้ยอยู่เดี๋ยวเมื่อกี้นี้ผมเห็นมันแวบๆนี่ไงนี่ไงนี่ไง อุ้ยแม่ง มาดิมาดิอยู่ไหน ได้ยิงแน่นอนคนดูในนี้ โอ้ปืนเก็บก่อนเก็บก่อน มันยิงกันปิ้วๆเมื่อกี้เนี่ยเลย มันไปไหนนะวะไอ้ตัวนั้นน่ะ หายไปเลย เอ้าหายไปเลยเหรอพี่ โอ้แย่อยู่ จะกระหายไปไหนดู ขอถ่ายรูปหน่อย <laughs> ตัวตีละกันคนดูพอดีพี่แบบติดถ่ายรูปนะฮะ อยู่ไหนกันโมดจ้าสุดหล่อหือตัวตรึงตัวก๊อต เงียบเลยว่ะเฮ้ย เมื่อกี้เนี่ยผมเห็นแต่ผมยิงมันไม่ทันนะคนดูนะ โอ้ ขึ้นไปดูด้านบนก่อนนะครับ แซดเลยเฮ้ยได้ยินเสียงตีนนี่ไงนี่ไง นี่ไงเป็นไงล่ะล่วงเนี่ยครับไม่ได้ใส่เกาะนั่นน่ะดูจากทรงนั่นน่ะ เฮ้ย โอ้โหแม่งยิงกันสนั่นเลยแถวนี้ หนึ่งวันหนึ่งผมรูดเกาะก่อนแถวนี้ สวยครับไปลุยต่อฮะ โอลาอุลาลาโอลาอุลาลาพาพาจุลาลาไอ้นาเบทอกนาย ไปดิไปดิ กำลังจ้ำอยู่เลยนะฮะท่านผู้ชมนะ นี่จะออกนอกวงแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยไม่ work ไม่ work คนดู แต่เราจะมานั่งซุ่มก่อนนะครับหาตัวไก่รุดตัวเอ้ยนี่ไงนี่ไง ตัวไก่รุดมา ตัวไก่รุดมาแตกจะแตกจะแตกตัวไก่รุดมาสวยสวยพี่ โหลดศูนย์เลยห้าไปเก็บของครับ โอ้โหของโคตรเยอะเลยตรงนี้ เดี๋ยวรูดไอ้พวกนี้ก่อน โอ้ได้ scope ด้วย สวยสวย ผมว่าผมเปลี่ยนปืนดีกว่า scope นี้ไม่ค่อย work เลยว่ะ เฮ้ยแต่ปืนนี้มันโหดกว่านะ เฮ้เดี๋ยวดูแถบก่อนนี้โอเค scope 3.5เหรอปืนนี้ ก็ได้อยู่นะ แต่ทำไม scope 3.5มันดูกากจังวะ มันดูกากจังวะ อุ้ยอีโต้ดีโอเคสวย machete machete นี่เก็บเลยครับ ไป ถือ machete แล้วนะคนดูนี่ machete ว่ะ เกราะเต็มเกราะจัดเต็มจริงๆเลยนะคนดูนะตัวผมเนี่ยผมบอกเลย เอาว่าเอาว่าโคโนดโคตรึง อยู่ไหนกันหมดจ้า ลิงก่อนเลยโห scope 3.5 เองยังได้ scope ใหญ่กว่านี้อยู่นะคนดู เหวี่ยงค้อนทอเทพเจ้าสายฟ้าไปเลย หาลงจุดดีๆเนี่ยผมลงบนบ้านนี่ดีกว่าคนดูนะ ปึ๊บเหมือนเห็นแวบๆ เหมือนเห็นแวบๆ เหมือนเห็นแวบๆเป็นไงล่ะล่วง อยู่บนนี้แหละหลังคาเนี่ย work สุดแล้วคนดู เอาว้าวอ่ะ มันยิงกันตรงไหนวะน่ะ ยิงกันดิ อี เงียบกริบเลย เหลือ11ตัวแล้วนะคนดูนะ โซนกำลังวงกำลังจะบีบนะครับผมลงก่อนเพราะวงมันเริ่มบีบแล้ว เงี้ยวจุ๊บมิง เก็บของก่อนเลยว่านี่มี scope ดีๆให้ใช้ไหมเนี่ย โอเคไม่มีไม่น่ามีนะฮะ ไปใช้ค้อนพลังค้อนเทพเจ้าสายฟ้าอีกรอบนึง ลงตรงจุดไหนจุดนี้ดีไหม เอื้อ นี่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 อ้าวโคตรโหดเฮ้ย มีคนยิงผมมานี่เด็กครับล่วง อย่านะน้องอย่านะน้องเล็งก่อน หัวแตก หัวตรึง เอาว่าเอาว่าใส่ศูนย์ก่อนเลยฮะ โคตรโหดโคตรตรึงพี่บอกเลยนะคุณดูแต่ว่าอย่าเก็บของนานเด้อผมเดินโดนไปแล้วรอบที่แล้วแม่ง มัวแต่ยืนเก็บของแอคล่อ แอคล่อนิดหน่อยก็หัวแตกเลยแหละ เนี่ยถ้าได้ scope ดีๆมาก็โอเคอยู่นะ ไม่มี scope เลยอ่ะ นี่ scope 3.5อีกแล้ว อยากได้ scope สักคูณ8อะไรอย่างเงี้ยนะครับ พกสักหน่อยพกสักหน่อยเฮ้ย ล่วงนะบอกก่อนล่วงนะอย่านะน้องอย่านะน้องเดี๋ยวน้องร้องนะจ๊ะโอเคนะครับท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้กันนะครับสำหรับเจ้าตัวเกม Cruisian นะฮะ Mobile นะครับ CRSED Mobile นะครับท่านผู้ชมนะไปโหลดกันมาได้นะครับลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเนาะท่านผู้ชมเนาะสำหรับวันนี้พี่โคตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนี้เตือนกับ BIGCOKE Channel ก็เป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าโคตรตึง สักดอกหน่อยละกันโคตรโหดร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย